บัดนี้พากันตั้งใจ การฝึกฝนอบรมจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเรานั้น ก็เป็นนักแสวงบุญ เพื่อสร้างสมอบรมบารมีบุญกุศล เพื่อให้เกิดขึ้นในตน ในเบื้องต้นคนทำทานการกุศลก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง รักษาศีลก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง เจริญภาวนา ฝึกฝนอบรมจิตใจให้สงบก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง ใช้สติปัญญาขัดเกลากิเลสเพื่อให้หมดจากดวงใจก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนใฝ่ฝันหา การนั่งเจริญเมตตาภาวนา นั้น ให้พวกเราพากัน ปลดปล่อยอดีต สิ่งเรื่องราวเป็นอดีตทุกอย่างต้องทิ้งไปหมดละทิ้งไปหมด สิ่งที่เป็นอนาคตก็ดีก็ไม่ให้คำนึงถึงเพราะสิ่งนั้นยังไม่มาถึง ก็ไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งนั้น เรามาพากันพินิจพิจารณาดูจิตใจของตนเองในปัจจุบันธรรม คำว่าปัจจุปันนาธัมโม ธรรมทั้งหลายพิจารณาในถึงการปัจจุบัน เมื่อพวกเรา ได้ละจากเคหสถานบ้านช่องมาแล้ว ไม่ต้องกังวล กับอะไรในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เรียกว่าเนกขัมมะ ออกจากความยุ่งเหยิง จากความขัดข้อง จากความกังวล ออกมาแล้วก็ต้องออกมาแล้วไม่ต้องไปกังวล เมื่อทุกคนมีความคิดเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็ขอให้ทำให้เหมือนอยู่คนเดียว เรานั่งอยู่ที่นี่เหมือนอยู่คนเดียวอย่าไปคิดว่าคนอื่นมานั่งกับเรา การเสียสละ ละความกังวลออกจากบุคคลอื่น แม้จะเป็นเพื่อนฝูงก็ดีพ่อแม่ก็ดีลูกหลาน ญาติวงศ์ตระกูลทั้งหลายก็ตาม เราควรที่จะ ตัดออกไปเหมือนกัน เมื่อเราตัดออกไปละออกไปแล้ว เราก็เหมือนอยู่คนเดียว เมื่อเหมือนอยู่คนเดียวแล้วก็มาดูจิตใจของพวกเรา ให้มีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว จิตคือความคิดให้รู้ว่า จากจิตของตนเองคิดอยู่ที่ไหนในปัจจุบันนี้ คิดอยู่กับตนกับตัวไหม แบบนี้เราจึงมาตั้งข้อธรรมกรรมฐานเอาไว้ จะเอาลมหายใจเข้าออกกับพุทโธ อานาปานสติกรรมฐาน เพราะว่าถ้าหาก ไม่มีข้อธรรมกรรมฐานในจิตของตนเองยึดเหนี่ยวอยู่ จิตก็ย่อมล่องลอยไปตาม กระแสของกิเลสตลอด เหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัส สอนเอาไว้ให้มีข้อธรรมกรรมฐาน เพื่อให้จิตใจของพวกเรานั้นยึดเหนี่ยวอยู่กับข้อธรรมกรรมฐาน เกาะอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานจิตนั้นจึงจะมีที่อยู่ที่พัก ที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้ จิตใจของคนเรานี้แม้จะฝึกยากเพียงใดก็ตามก็สามารถที่จะฝึกได้ เราทั้งหลายไม่ต้องท้อถอยไม่ต้องอ่อนแอท้อแท้ การฝึกฝนอบรมจิตใจต้องทำจริง เพราะทำจริงก็จะเห็นของจริงทำเล่นก็ไม่เห็นของจริงไม่เห็นความสงบ การที่เราเสียสละไม่ยุ่งเหยิงกับอะไรนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ แบบนี้เราควรที่จะนำจิตของพวกเรานั้นเข้ามาไว้กับข้อธรรมกรรมฐานด้วยกันทุกคน ให้จิตของเรานิ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกถ้าหากเราจะเอาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างนั้นก็ได้ ตามครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนเอาไว้ แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ดูตั้งแต่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเอง เอาอะไรมาดูก็คือเอาจิตคือความคิดนั่นเองมาดูลมหายใจเข้าออก ให้เราหายใจให้สบายสบาย หายใจให้ปลอดโปร่งหายใจให้โล่งๆนั่งให้สบาย ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วหลับตาพินิจพิจารณานำจิตของตนมาไว้กับข้อธรรมกรรมฐานกับลมหายใจเข้าออก อย่าให้จิตของเราไปที่ไหนถ้าจิตของเราออกแฉลบออกไปภายนอกหรือแวบออกไปภายนอกก็ดี เราควรที่จะนำจิตของเราคืนมาไว้กับลมหายใจเข้าออก ที่ลมหายใจเข้าออกอยู่ที่จมูกของเรานี้ เราก็ค่อยทำไปเรื่อยๆอย่างนั้น อย่าไปบังคับจิตของตนเองเกินไป จากให้มันอยู่เร็วเกินไปจิตมันก็จะยิ่งดิ้นรน กระเสือกกระสน ยิ่งจะฟุ้งซ่าน เหตุฉะนั้นบุคคลที่มีความฉลาด ในการทำสมาธิ ย่อมใส่สติสัมปชัญญะของตนนั้นตามดูจิตของตน ถ้าจิตออกไปก็ดึงจิตคืนมาคิดอยู่กับข้อธรรมกรรมฐาน ทำบ่อยๆอย่างนี้ ถ้ามันเคยชินแล้วจิตก็จะอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานกับลมหายใจเข้าออกได้ หายใจเข้ายาวให้รู้หายใจออกยาวให้รู้หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้หายใจออกสั้นก็ให้รู้ ให้รู้อยู่ที่ลมไม่ให้ไปรู้ที่อื่น แม้หากว่าเรายังไม่เห็นลมสัมผัสก็ตาม แต่มันก็ต้องมีอยู่ดีๆลมหายใจเข้าออก เราก็ควรเอาจิตของเรามาคิดดูจ้องดูลมอยู่แต่หายใจให้สบายสบาย เพราะเราอยากสบายเราต้องทำตนเองให้สบาย อันนี้ถ้าร่างกายของเรามันเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้บ้าง แต่เราก็อย่าไปสนใจเรื่องความเจ็บปวด มาสนใจเอาจิตของเราไว้กับข้อธรรมกรรมฐานดีกว่า เพราะการเจ็บปวดแข้งปวดขานั้นมันไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร เจ็บหลังเจ็บเอวก็ดีหรือร้อนหรือหนาว มันไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร เราก็อย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันเจ็บปวดนั้นเวทนานั้น วางไว้ต่างหากเฉยๆถ้าหากเรา มีจิตใจกล้าหาญอย่างนี้ก็จะสามารถ ฝึกจิตใจของเราได้ง่าย เราควรที่จะพิจารณาดูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านก็นั่งมาตั้งแต่บวชจนถึงเฒ่าถึงแก่ ไม่เห็นขาท่านขาดไปไหนบั้นเอวท่านขาดไปไหน ไม่เห็นท่านเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรมากมายบางท่านบางองค์ยังเดินได้อายุ 80-90 ปี ท่านก็บำเพ็ญมาแล้ว เราก็ควรที่จะนึกถึงท่านอย่างนั้นท่านก็ยังทำได้ แต่พวกเรานี้จะไปอ่อนแอท้อแท้ทำไม ทำให้จิตใจของเราแช่มชื่นขึ้นมา ระลึกถึงครูบาอาจารย์เช่นนั้นท่านทำได้ เนี่ยเราคิดเห็นเช่นนี้เองเราก็ควรที่จะ นำจิตของตน มาไว้กับข้อธรรมกรรมฐานอยู่นั่นแหละ ถ้าเราละออกมาแล้ว เราไม่มีความกังวลกายวิเวกแล้วไม่ต้องทำงานอะไร จิตตวิเวกเราจะฝึกจิตของเราให้สงบ เป็นจิตตวิเวกอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นหน้าที่ของตนเองจะปฏิบัติ ถ้ากำลังยังฝึกหัดอยู่นี้ จิตของเรานั้น ถ้ามัน มีความกังวลกามฉันทนิวรณ์สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้ามันอยากเพลิดเพลินท่านก็ให้เพ่งอสุภกรรมฐาน หรือกามมันเป็นของที่หลอกลวงเฉยๆอย่าไปยุ่งกับ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้มันก็วางไป ถ้ามันมีพยาบาทนิวรณ์เกิดขึ้นมีความอิจฉาพยาบาทคนอื่นเวลานั่งอยู่ เราก็ควรที่จะรู้พากันตั้งใจแผ่เมตตาว่าไปพยาบาทอาฆาตจองเวรเขาทำไม เราก็อยากอยู่สบายเราก็อยากสบาย มันก็จะหายจากพยาบาทนิวรณ์เกิดขึ้น ถีนมิทธนิวรณ์การง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น เราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะมาง่วงเหงาหานอนเหมือนอย่างตนเองนี่หรือเรานอนมานานแล้ว เราควรที่จะปลุกจิตใจให้ชื่นระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อให้จิตใจของเราแช่มชื่นเบิกบานว่าเราจะทำความดีทำความสงบ เมื่อหากแช่มชื่นขึ้นมาแล้ว เราก็ละนิวรณธรรมข้อนี้ได้ อันนี้อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์ถ้ามันเกิดขึ้นจิตใจฟุ้งซ่านรำคาญคุมก็ไม่อยู่คิดแฉลบไปโน่นไปนี่รับไปโน่นไปนี่อยู่ ทำอย่างไรก็ไม่อยู่นั้นท่านให้พากันระลึกถึงมรณานุสติกรรมฐาน ระลึกถึงความตาย สกัดกั้นจิตฟุ้งซ่านเอาไว้ ถ้าจิตใจของเราคิดไปอยู่คิดไปโน่นไปนี่อยู่ เราก็ควรที่จะพิจารณาว่าจะคิดไปไหนคิดไปไหนก็ตายเหมือนกันนั่นแหละในโลกนี้ มันจะคิดวุ่นวายไปทำไม นี่เรียกว่าระลึกถึงความตายเป็นเครื่องสกัดกั้น การจิตฟุ้งซ่านเมื่อมันเห็นแล้วมันไปที่ไหน มันก็ต้องตายเหมือนกันจิตจะหดหู่ขึ้นมาก็จะมาอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานอย่างเดิม มีผู้ฝึกง่ายวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย วิจิกิจฉานิวรณ์นี้เวลานั่งเข้าไปมันจะสงบหรือมันจะมีความสุขหรือ แล้วข้อธรรมกรรมฐานข้อไหนจึงจะถูกจริตหรือ เราอย่าไปกังวลอย่างนั้นเราควรที่จะละความวิจิกิจฉาของเราออกไป ตั้งใจว่าเราเอาข้อธรรมกรรมฐานข้อเดียวอารมณ์หายใจเข้าออก เราก็ดูลมหายใจเข้าออกเท่านั้นไม่ต้องเอาข้อธรรมกรรมฐานข้ออื่นตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญตามข้อธรรมกรรมฐานข้อนี้ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญอย่างนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเป็นยอดมงกุฎแห่งกรรมฐานทั้งหลาย ว่าอานาปานสติกรรมฐานนี้ถ้าหากเราฝึก ทำลมของเราให้ ผ่อนคลายเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆหายใจเบาๆสบายใช้สติสัมปชัญญะ ดูจิตของเรา เอาจิตของเรามาไว้กับข้อธรรมกรรมฐานหายใจให้สบายสบายลงไป เพราะนิวรณ์นิธรรมทั้งหลายนั้นเราระงับไปแล้วเราปล่อยตามที่เราหาวิธีละไปแล้ว เราก็เลยมาหายใจให้สบายสบาย เมื่อเราหายใจสบายเบาลงไปเรื่อยๆเราก็ดูว่าจิตของเราอยู่ไหมอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานกับลมหายใจเข้าออกไหม ถ้าจิตของเรารู้อยู่ว่า ลมหายใจเข้าออกมีอยู่ สักพักหนึ่ง ก็นั้นแหละเรียกว่าจิตเป็นขณิกสมาธิสงบเพียงนิดๆหน่อยๆเฉียดๆเท่านั้น แล้วจิตก็จะออกจากกรรมฐานไป ถ้าเราพิจารณาไปพิจารณาไปประคองจิตของตนอยู่ เดี๋ยวลมหายใจเข้าออกละเอียดจนลมหายใจเข้าออกมันหมดไปเหมือนไม่มีลมหายใจเข้าออก เราอย่าไปกลัวตาย เพราะจิตลมหายใจของเราละเอียดสุขุมเฉยๆแต่มันหายใจอยู่แต่มันมองไม่เห็น เมื่อมันมองไม่เห็นลมหายใจเข้าออกตรงนี้แหละ เราจะเห็นร่างกายของเราเบาสบายใจก็เบาขึ้นมาบ้างสบายขึ้นมาบ้างสงบ ใจก็สงบขึ้น เราก็จะเห็นชัดเจนนะ ในระหว่างนี้จิตใจของเราสงบแต่ยังไม่สงบมาก เมื่อเราไม่มีลมหายใจเข้าออกแล้วเราต้องควรที่จะรู้ว่าใจสงบใจสบายใจเบา เอามาตั้งไว้ตรงท้องน้อยบริจ ตรงไหนตรงหน้าอกตรงไหนมันจะสบายกว่ากันเอาอะไรมาตั้งไว้เอาความสบายความเบาๆสบาย มีความสุขนิดหน่อยตัวนั้นแหละเป็นตัวจิตเขาว่ามันสุขมันเบานะตัวนั้นแหละตัวจิต แล้วก็มาตั้งไว้ ตรงไหน คนชำนาญในท้องน้อยก็ตั้งท้องน้อยหน้าอกก็ตั้งหน้าอก ให้ความรู้สึกนั้นได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ใส่สติสัมปชัญญะประคองจิตเอาไว้ เมื่อเราประคองจิตของเราเอาไว้ตรงนั้นแหละไม่ให้มันไปที่ไหน จิตก็จะสงบลึกลงไป นาน เราไม่ได้สนใจเรื่องลมเลยเราดูแต่จิตใจของเรากายมันก็จะเบาสบายลงไปเรื่อยๆจนจะเหมือนไม่มีกายเกิดขึ้นมันเบามาก ตรงนี้มันจะมีปีติเกิดขึ้น คำว่าปีติเนี่ยมันขนลุกขนพองนั่นกับปีติชนิดหนึ่ง ก็ทำไมจึงมีปีติก็เพราะเห็นความเบาความสบายความสุขเกิดขึ้นนั่นเองมันจึงมีปีติ บางบุคคลเนาะเย็นแป๊บเข้าไปในหัวใจ ปีติบางคนก็น้ำตาไหล บางคนก็กายเบาเหมือนจะลอยไปบนฟ้าอากาศ บางคนก็ตัวใหญ่ เหมือนจะเต็มห้อง ทั้งพวกทั้งหลายเหล่านี้มีแต่ปีติทั้งนั้น แต่มันก็จะไม่เกิดกับพวกเราหมดทุกอย่างเกิด อย่างหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้นแต่ละบุคคล เมื่อปีตินั้นสงบระงับไปใจก็เลยมีความสุขรู้อยู่ว่าจิตของเราสงบอยู่ แล้วก็ประคองไว้ที่เดิมจิตสงบอยู่ว่าสบาย มีความสุข ก็ประคองจิตของตนให้สงบอยู่นั่นแหละ ถ้ามันเกิดแสงสว่างขึ้นมาเนี่ยเป็นสีเหลืองสีแดงก็ดีสีเขียวสีขาวก็ดี มันเกิดสับสนกันอยู่นั้น เราอย่าเพิ่งไปดูแสงนั้นเรามาดูที่จิตใจของเราอยู่ในอารมณ์อะไร ระยะนั้นแสงมันจึงเกิดขึ้นถ้าหากเรารู้จักอารมณ์นี้แหละ เรากำลังยึดอารมณ์นี้เสวยอารมณ์นี้อยู่ แสงสว่างก็เกิดขึ้นเราต้องประคองจิตของเราอยู่ในอารมณ์นั้นให้แสงสว่างมันเกิดขึ้นมาจ้าชัดเจน แสงสว่างนี้เกิดขึ้นมันจะเห็นภาพต่างๆหรือเห็นนิมิตต่างๆเกิดขึ้น ตรงนี้มันตื่นเต้น เราไม่อยากให้ไป ยุ่งเหยิงไปเกี่ยวข้องกับแสงสว่างแต่ว่าแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่เคยเห็นมันก็ตื่นเต้นมันอยากดู พอเราอยากดูแสงเท่านั้นนะ มันก็จะดับไปเพราะจิตของเรานั้นออกจากข้อธรรมกรรมฐานที่เราตั้งเอาไว้ มันก็ต้องดับไปมันจึงเกิดเกิดดับดับพอมาตั้งหลักพิจารณาดูจิตให้สงบอยู่แสงสว่างมันก็เกิดขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้แม้จะเห็นถูกต้องชัดเจนเพียงใดก็ตามไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในแสงนั้น เราภาวนาอย่าอยากไปพากันเห็นนรกสวรรค์เห็นเบอร์เห็นหวยเห็นโน่นเห็นนี้อย่าไปคิด คิดแล้วมันก็ไม่เห็นหรอก เพราะถ้าเราฝึกจิตใจของเราให้สงบเป็นสมาธิ มันจะเกิดขึ้นเองเห็นเองเพราะมันเกิดจากความสงบ แสงสว่างทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่มันเกิดจากความนึกคิดเอาเอง มันเกิดจากจิตใจสงบแสงสว่างนั้นจึงเกิดขึ้น นี่พูดถึงบุคคลที่จะมีแสงสว่าง ส่วนบางบุคคลนั้นไม่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างจิตใจสงบนิ่งสบายเบาสบายท่าน แล้วมันก็มีปีติเดี๋ยวมันก็สุขมันก็มีปีติมันก็สุขสลับกันอยู่ เราก็ไม่ต้องคิดอยากเห็นอะไรนะจิตใจของเราสงบอยู่มีแต่ประคองจิตใจของตนเองให้อยู่นิ่งสงบนานๆนี่สงบอยู่ขั้นกลางนี่เรียกว่าอุปจารสมาธิเกิดขึ้น นั่งได้แล้ว 20-30 นาทีจิตจึงถอยออก จากสมาธิ แต่ถอยออกเราก็พยายามที่ประคองจิตใจของเราไม่ให้ถอยออกประคองเอาไว้ให้อยู่ในอารมณ์นั้น เพราะมันอยู่นานๆมันก็สงบลึกลงไป สงบลึกลงไปอีกพักหนึ่งมันจะได้ยินเสียง เสียงละเอียด คนพูดเรื่องของเราอยู่ที่ไหนรู้เข้าใจฟังเหมือนเสียงโทรศัพท์ ดังนั้นเราก็ไม่อยากให้สนใจ เพราะมันอยู่ในความสงบขั้นหนึ่ง เราไม่ต้องไปหลงอย่างนั้นเราควรที่จะพากันประคับประคองจิตใจของตนนั้นให้สงบ อยู่ในสถานที่ตนเองเอาไว้บัดนี้จิตใจสงบมากขึ้นก็จะ บางคนน่ะเหมือนตกลงไปในเหว บางคนก็วูบลงไป เมื่อวูบลงไปเช่นนี้เองมันสงบลงไปลึกร่างกายมันต้องว่าง ไม่ เหมือนไม่มีกายไม่มีหน้ามีตาไม่มีแขนมีขา ระยะนี้เราอย่าลืมตาดู อย่าไปลืมตาดู เราควรที่จะดูจิตของเรานั้นมันสงบอยู่ในอารมณ์อะไร มันจึงว่างอย่างนี้ร่างกายเหมือนไม่มีสักสิ้นส่วน เรียกว่ากายเบา เบากายและก็เบาจิตจิตก็สงบเป็นสมาธินิ่งอยู่ ในความสุขและความเบาเท่านั้น เบาตรงนี้สงบตรงนี้เองมันจะสงบนาน มันไม่มีปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวไม่มีร้อนมีหนาวไม่มีหิวมีกระหายไม่อยากได้อะไร ในโลกนี้ อยากอยู่สุขสุขสบายเรียกว่ามันกำลังมีความสุขความสงบ จิตสงบถึงอัปปนาสมาธิแนบแน่นมั่นคง ไม่งอนเงียนค่อนแคนนิ่งรู้อยู่วันสงบอยู่ แต่แม้จะมีเสียง แว่วแว่วก็ตามแต่มันดังได้ฟังนิดๆแต่มันปล่อยวางมารู้แต่จิตใจของตนเองสงบเป็นสมาธิอยู่ ถ้าหาก มันว่างไปหมดเราไม่เห็นอะไรเลยจิตก็ไม่เห็นมีแต่ว่างเปล่าอยู่นั่งโดอยู่เฉยๆไม่รับรู้อะไรเลยไม่รู้ว่าจิตอยู่ที่ไหน อันนั้นเป็นอัปปนาฌาน ฌานนั่นต้องปล่อยให้ว่าง เพ่งแต่ความว่างอยู่ ฌานแปลว่าเพ่ง ถ้าอัปปนาสมาธิรู้อยู่ว่าจิตของตนเองสงบอยู่ที่ไหน ในข้อนี้แหละถ้าหากเราเห็นว่าร่างกายก็ไม่มีมันก็นั่งได้ทน มันไม่เจ็บปวดที่ไหนแล้วเพราะมันวาง มันไม่ยึดร่างกายมันมายึดแต่ความสงบสุขจิตก็ย่อมสงบนิ่งเป็นสมาธิอยู่ นี่มันเป็นอย่างนี้การปฏิบัติผู้ปฏิบัติง่าย การทำสมาธิ เราควรที่จะรู้ว่าจิตของเราสงบนิ่ง อยู่เหมือนอยู่คนเดียวแล้วมีแต่ความสุขและมีปีติแล้วก็มีความสุข หมดปีติมีแต่ความสุขกับความว่างอยู่ดูร่างกายก็ไม่มี อยู่สุขๆสบายอยู่อย่างนั้นนี่ว่ารู้อยู่ว่าจิตสงบอยู่กับความสุข จะเป็นเช่นนี้การทำสมาธิตามระดับระดับมาแต่เบื้องต้น เมื่อนี้บางบุคคลนั้นไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลจิตใจของตนให้สงบระงับเป็นสมาธิได้อย่างนี้ มีแต่จิตฟุ้งซ่านรำการแวบไปนั้นไปนี่ แฉลบไปนั้นไปนี่อยู่ไม่อยู่กับข้อธรรมกรรมฐาน บุคคลชนิดนี้ต้องใส่ปัญญาอบรมสมาธิ คำว่าปัญญาอบรมสมาธินั้นก็คือว่า เราต้องฝึกสติสัมปชัญญะของเรานั้นติดตามดูจิตเมื่อจิตของเราคิดไปโน้นไปนี่อยู่มันไม่สงบ ตามไปมันคิดไปไหนตามไปเพื่อจะไปจับมันมัดคืนมาไว้กับข้อธรรมกรรมฐาน จิตมันคิดไปคิดไปเรื่อยๆอยู่ตลอดไม่มีสิ้นสุดมันก็ตามไปอยู่อย่างนั้น มันต้องมีที่เกาะของมันมันต้องมีที่ยึดมีที่ห่วง ที่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง หากมันยึดบ้านยึดช่องมันยึดรถยึดเรือยึดคนหรือ มันยึดเอาไว้อยู่มันไม่สงบมันฟุ้งซ่านไป เราจะได้ไล่ติดตามจิตของเรา เมื่อไปติดอะไรมันจะได้ซักไล่ไต่ถามจิตดูว่า อันนี้เป็นของเธอหรือ สติปัญญาเขาถามจิต ถ้าจิตมันตอบว่าเป็นของเขา สติปัญญาก็ถามจิตอีกทีว่า ถ้าเธอตายไปเนี่ยเธอจะเอาไปได้ด้วยไหมเป็นติดรถติดบ้านติดช่องติดคนก็เหมือนกัน เราจะเอาคนนั้นไปด้วยกับเราได้ไหมเมื่อเราตาย นั่นเอาไปไม่ได้ ถ้าจิตของเรามันงงอยู่เฉยๆเราก็ดึงมาหาข้อธรรมกรรมฐาน ถ้าไม่ยอมมามันก็จะคิดปรุงแต่งอีก แต่ยึดอยู่กับคนอยู่กับของเหล่านั้นมันก็ซักไล่แต่ถามมันอีกเมื่อเราตายแล้วเอาไปได้ด้วยไหม สิ่งของทั้งหลายอยู่ในโลกในวัตถุเราหามาไว้ที่บ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างหรือคนก็ดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานเพื่อนฝูง เมื่อเราตายเราไปได้ด้วยไหม ถามจิตลองดูถ้าจิตมันตอบว่าเอาไปด้วยไม่ได้ถ้าเอาไปด้วยไม่ได้มาคิดทำไม เราจะให้สงบอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานให้มีความสุข เราอยากให้สงบมายุ่งทำไม เพราะทำสมาธิไม่จะยุ่งกับใครเราจะอยู่คนเดียวเรียกว่าแสวงหาจิตหาความสงบ นี่การปฏิบัติ เมื่อมันยังไม่สงบเมื่อไหร่เราไม่ต้องวุ่นวายแล้วก็ค่อยๆใส่สติปัญญาประคับประคองจิตใจของตน เมื่อมันเอาอะไรไปไม่ได้มันก็หยุดนิ่ง สงบ คืนมาหาความสงบนะ ได้ เนี่ยคนจิตฟุ้งซ่านรำคาญมันไม่สงบ เราอย่าไปวุ่นวายกับข้อธรรมกรรมฐานนั่นอื่น เราดูแต่จิตใจของเรา ว่ามันเสวยอารมณ์สงบอยู่ มีวิธีแก้ไข แบบนี้เราทำมันอยู่คนเดียวแล้วเราก็นั่งอยู่คนเดียว เราไม่ยุ่งเหยิงกับใครแล้ว ยุ่งเหยิงกับงานอะไรแล้วเราอยู่คนเดียวเราฝึกจิตของเรา เรียกว่าทำงานภายใน ฝึกฝนอบรมจิตใจก็เรียกว่าทำงานภายใน เพื่อจะให้ใจของเราได้สงบ เป็นสมาธิ ถ้าจิตของเราสงบนิ่งรู้อยู่ว่ามันนิ่งมันจะเห็นความสุขชัดเจนเลย สุขมีสมบัติทั้งหลายมากมายมันก็ไม่สุขเท่าความสงบเนี่ยวันนี้นิรมิตสุขสุขไม่อิงอมิตรเพราะเขาสลัด ทั้งคนทั้งวัตถุสมบัติออกหมดแล้วไม่ยุ่งอะไร ใจก็เลยมา รับความสงบที่ไม่ยุ่งอะไรใจมันเบาเรียกว่ากายเบา จิตก็เบาเบากายเบาจิต กายก็เบาไม่หนักไม่ยุ่ง จิตก็เบา ไม่ยุ่งกับอะไรไม่มีกังวลจิตก็เลยรู้อยู่ว่าตนเองนิ่งสงบอยู่ เป็นอัปปนาสมาธิแนบแน่นมั่นคง แต่ทุกคนปฏิบัติมาถึงสถานที่นี้แล้ว เราก็ควรที่จะเข้าใจว่าจิตของเรานั้นได้รับอารมณ์อะไรอยู่ในปัจจุบันนั้น จำไว้ให้ดีจำไว้ให้แม่นยำและประคองจิตใจของเราอยู่อย่างนั้นแหละให้มันสงบนานๆเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้3 ชั่วโมงก็ได้รู้อยู่ว่าจิตสงบอยู่เห็นแต่ความสุข เห็นแต่ความว่าง กับความสุขเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ต้องทำบ่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่เรานั่งทำสมาธิเรานั่งอย่างไร เราบริกรรมอะไร วันนี้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นเป็นนิวรณธรรมข้อไหนเราแก้ได้ด้วยวิธีไหน เราต้องจำไว้ให้ดีจิตใจของเราสงบลงไปถึงขั้นนั้นมีอารมณ์อย่างนั้น สงบลงไปถึงอุปจารสมาธินานเท่านั้นจิตใจอยู่ในอารมณ์อย่างนั้น เวลามีแสงสว่างก็อารมณ์อย่างนั้นมันจึงมีแสงสว่าง ทีนี้เราปล่อยแสงสว่างจิตใจสงบลงไปแล้วยินเสียงอยู่ในความสงบอย่างนั้น เมื่อวางอารมณ์นี้จิตสงบลงไปถึงอัปปนาสมาธิ ร่างกายของเรามันว่างอย่างนี้ นั้นไม่มีที่เก็บปวดที่ไหนกล้านั่งได้หลายชั่วโมงไม่เป็นอะไร นั้นต้องควรจำไว้ให้ดีว่าเราวางแบบนี้จิตใจสงบลงไปแบบนี้ เป็นขั้นตอนอย่างนี้มีความสุขอย่างนี้มีความเบาอย่างนี้ จิตสงบนิ่งรู้อยู่อย่างนี้จำไว้ให้ดี เมื่อหากเราจำไว้ให้ดีอย่างนี้เอง เราทำทุกวันทุกวันทำบ่อยๆให้จิตใจของเราสงบมาถึงสถานที่นี้เรียกว่าจบสมถกรรมฐาน การฝึกฝนอบรมจิตใจแล้วก็ทำทุกวันทุกวันให้จิตสงบทุกวันทุกวันเป็นวสีเรียกว่าทำบ่อยๆให้จิตสงบบ่อยๆ นี่พูดถึงบุคคลที่ฝึกง่ายจะเป็นอย่างนี้ ฝึกทำสมาธิ จิตจะสงบเป็นสมาธิอย่างนี้ได้ง่าย พวกเราทั้งหลายอยากให้ตนเองมีความสุขก็ต้องพยายาม ได้ความภาคเพียรพยายาม ทำวันไหนก็เริ่มต้นอย่างเดิมจิตวางอย่างเดิมจิตใจก็สงบอย่างเดิม ให้มันอยู่อย่างนี้ก่อน ให้มันสงบแนบแน่นก่อน จนเราชินในการเข้าการออกสมาธิจนชำนาญแล้ว จบ สมถกรรมฐานแล้วจิตนิ่งสงบรู้อยู่ว่าจิตสงบนิ่งอยู่ตลอด ไม่ยุ่งกับอะไรนะ ต่อไปเราจึงจะได้เรียนวิปัสสนากรรมฐาน เป็นด้านลำเลียงด้วยปัญญาโดยเฉพาะเพื่อหาวิธีละกิเลสต่อไป นั่นวิธีการทำสมาธิเหตุฉะนั้น เมื่อทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วการฝึกทำสมาธิวันนี้ ก็ขอให้พากันตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นใส่สติปัญญาของตนนั้น ประคับประคองจิตใจของตน ไม่ให้มันหนีจากข้อธรรมกรรมฐานค่อยๆเป็นค่อยๆไปจิตใจก็จะสงบ จนไปถึงดังได้กล่าวมานั้นแล้วเราก็จึงพากัน เข้าวิปัสสนากรรมฐานลำเลียงด้วยปัญญาต่อไป ในวันนี้ก็จะแนะนำสั่งสอนให้เพียง เริ่มต้นทำสมาธิจนถึงจิตใจสงบระงับเป็นอัปปนาสมาธิอย่างแนบแน่นมั่นคง เพียงแค่นี้แต่นี้ต่อไปก็ขอให้ ใส่สติสัมปชัญญะดูจิตของตน ต่อไปจนถึงเวลา ได้ยินเสียงสัญญาณจึงคลายออกจากความสงบ